สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAKARANUM อีกครั้งนะคะและพบกับจุเช่นเคยค่ะเชื่อว่าหลายคนก็กำลังเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเนาะซึ่งหลังจากการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ พี ซี ครั้งที่หกจบลงนะคะทั้งสองฝ่ายก็ได้ลงนามในบันทึกการประชุมเป็นที่เรียบร้อยค่ะและไทยก็ออกมายืนยันว่าการประชุมเป็นไปได้ด้วยดีส่วนทางฝ่ายประเทศกัมพูชานะคะก็ออกมาแถลงยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะไม่ยอมรับแผนที่ที่ทางประเทศไทยวาดขึ้นจะไม่นำมาใช้เป็นข้ออ้างอิงในการกำหนดเขตแดนครั้งนี้อย่างแน่นอนและจะนำข้อพิพาทในสี่พื้นที่นะคะได้แก่พื้นที่มัมเบยปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายนะคะขึ้นสู่การพิจารณาผ่านศาลโลกอย่างแน่นอนค่ะแม้ว่าประเทศไทยจะยืนยันไม่รับเขตอำนาจของศาลโลกก็ตามนะคะซึ่งเรื่องนี้มันก็แล้วแต่ทุกคนจะมีความคิดเห็นยังไงนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันในเมื่อช่วงนี้นะคะเราก็ต้องเกาะติดสถานการณ์ประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านเราอยู่บ่อยๆเนาะจูก็เลยอยากจะมาเล่าตำนานโบราณของประเทศกัมพูชาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะซึ่งก็บอกเลยว่ามีความลึกลับและความน่ากลัวมากค่ะเพราะทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้เลยนะคะเรื่องราวที่จูจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือคำสาปวรมันค่ะคำสาปตำนานโบราณที่ตามหลอกหลอนชาวกัมพูชาถามว่าตามหลอกหลอนชาวกัมพูชาไงเหรอคะจูจะขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะก็คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองเนาะก็เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ปราสาทนครวัดจังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาและเราทุกคนนะคะก็รู้จักนครวัดในฐานะแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้วเนาะซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็กำลังทำพิธีบวงสรวงอยู่บนปราสาทนะคะก็ตามความเชื่อโบราณนั่นแหละเนาะก็มันก็ทำให้มีคนจำนวนมากเนี่ยมารวมตัวอยู่ที่ปราสาทค่อนข้างเยอะนะคะทั้งเจ้าหน้าที่เอ่ยทั้งชาวบ้านเอ่ยนะคะก็จะรวมตัวอยู่ที่นั่นเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆนะคะเพราะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามรายและมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคนเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกัมพูชานั่นแหละค่ะยังไงจูและทีมงานPAKARANUMนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วยค่ะสาเหตุนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าขณะทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดฝนตกพอดีนะคะแล้วตรงปราสาทนครวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีระบบป้องกันการฟ้าผ่าหรือว่าอาจจะมีแต่ว่ายังไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีพอนะคะก็เลยเกิดเหตุขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกใจกับชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากนะคะเพราะถ้าพูดถึงปราสาทนครวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินมาชมกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็ทางกัมพูชาเองเนี่ยหรือว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็กังวลว่าเฮ้ยการฟ้าผ่าครั้งนี้เนี่ยมันจะไปทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเขาเนี่ยลดลงหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทางกัมพูชาเองก็ต้องหาวิธีดำเนินการเพื่อป้องกันต่อไปเนาะแต่เอาละค่ะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากธรรมชาตินะคะก็ไม่วายมีกลุ่มคนไปขุดตำนานโบราณขึ้นมาว่าเฮ้ยที่ชาวกัมพูชาบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันเป็นเพราะคำสาปวรมันที่กำลังแผงฤทธิ์เล่นงานลูกหลานชาวกัมพูชาอยู่ต่างหากก่อนจะเริ่มเล่าตำนานคำสาปวรมันนะคะโจขอเกริ่นไว้สักนิดนึงก่อนนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะยังเป็นเรื่องราวกึ่งตำนานเท่านั้นนะคะมีหลักฐานในทางประวัติศาสตร์บ้างนะคะแต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีความแน่ชัดนะคะเนื่องจากบางช่วงบางตอนของประวัติศาสตร์ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันขาดหายไปพอบันทึกประวัติศาสตร์มันไม่มีความชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้นักประวัติศาสตร์นะคะไม่สามารถปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นั่นเองเนาะเรื่องราวนะคะเริ่มต้นจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรพระนครในช่วงคศหนึ่งห้าสี่ห้าจนถึงหนึ่งห้าเก้าสามนะคะพระองค์ก็ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้พิชิตและสร้างอาณาจักรให้แข็งแกร่งและเป็นปึกแผ่นเดียวกันพระเจ้าสุริยวรมันนะคะทรงเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งทรงมีความรู้เรื่องการสวดมนต์พิธีกรรมการบูชายัญและดาราศาสตร์ค่ะและพระองค์เองเนี่ยก็ยังสามารถแพร่ขยายอำนาจตัวเองไปได้ไกลนะคะยึดครองดินแดนไว้ได้จำนวนมากค่ะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยของดินแดนก็กลายมาเป็นประเทศกัมพูชาในทุกวันนี้นั่นเองค่ะเล่ากันว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนะคะทรงทำศิลาจารึกอันหนึ่งขึ้นมาซึ่งนอกจากจะใช้บันทึกเรื่องราวในรัชสมัยของพระองค์เองแล้วเนี่ยพระองค์ยังได้สลักคำสาปแช่งสำหรับใครก็ตามที่ทำลายฐานพระศิวะหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วพระศิวะมาเกี่ยวกันได้ยังไงนะคะคือตามความเชื่อของกษัตริย์ของโบราณเนี่ยถือพระองค์เป็นอวตารของพระศิวะนะคะถึงแม้ศิลาจารึกจะเขียนว่าสาปแช่งผู้ที่ทำลายฐานพระศิวะแต่ก็มีคนเอาไปขยายต่อว่าพระองค์เนี่ยต้องการสาปแช่งผู้ที่ทำลายราชวงศ์มหิธรปุระของพระองค์ด้วยนะคะคือเหมือนเป็นการแปลความหมายคำว่าฐานว่าไม่ใช่ฐานที่เป็นสิ่งของนะคะแต่หมายถึงการล้มล้างราชวงศ์ค่ะคำสาปนั้นเนี่ยคือพูดตรงว่าน่ากลัวแล้วก็ชวนขนลุกมากๆนะคะพระองค์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไปถูกต่างชาติยึดครองถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่พัฒนาไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอ้โหคือเป็นคำสาปแช่งที่น่าขนลุกจริงๆอะทุกคนคือแค่พูดก็ยังรู้สึกแบบถึงพลังบางอย่างอะซึ่งมันก็มีคนมาสรุปคำสาปแช่งเอาไว้ทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะคือ หนึ่ง ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง สอง ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นก็คือตกอยู่ในอาณานิคมของประเทศอื่นนั่นเอง สาม ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาเขาจะมีส่วนร่วมในการฆ่าพี่น้องก็คือคนในประเทศเนี่ยฆ่ากันเอง สี่ ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาเขาจะต้องตกเป็นทาสของชาติอื่นตลอดไปหรือโดนยึดดินแดนนั่นเองค่ะ ห้า ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขา เขาจะเผชิญกับภัยพิบัติและความโกลาหล หก ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขา เขาจะไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของเขาได้ เจ็ด ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้อ่ะเป็นไงบ้างคะพอทุกคนได้ฟังคำสาปแช่งไปแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยกำลังเจออยู่หรือเปล่าอ่ะอันนี้เราแล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วทีนี้คำสาปของชัยวรมันเนี่ยเริ่มตามหลอกหลอนชาวกัมพูชาตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหมคะราชวงศ์มหิธรปุระของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเนี่ยก็ปกครองอาณาจักรต่อมาเรื่อยๆจนถึงรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่เก้าเนี่ยก็มีหัวหน้าสวนแตงหวานที่ชื่อว่านายสวนแตงแตงหวานของเขาเนี่ยมีรสชาติดีมากจนเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าสุริยวรมันที่เก้านะคะพระองค์เนี่ยก็สั่งอย่างเด็ดขาดเลยนะว่าห้ามใครกินแตงหวานที่นี่นอกจากพระองค์จนมีอยู่คืนนึงพระองค์เนี่ยอยากจะเสวยแตงหวานมากๆก็ได้เข้าไปในไร่โดยที่ไม่ได้บอกนายแตงหวานเอาไว้ล่วงหน้านายแตงหวานเนี่ยเห็นเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นพระองค์ค่ะก็เลยสังหารพระองค์ทิ้งแต่ต่อมาเนี่ยก็ได้แต่งงานกับพระธิดาของพระองค์นะคะแล้วก็ได้ขึ้นครองอาณาจักรแต่บางตำนานเนี่ยก็เล่าว่าอาจจะด้วยบ้านเมืองตอนนั้นเนี่ยมันกำลังระส่ำระสายนะคะก็มีชาวบ้านที่มีชื่อว่าแตงหวานเนี่ยก็ทำการก่อตั้งกลุ่มกบฏขึ้นมาเพื่อโค่นล้มราชวงศ์ค่ะแล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่นะคะแล้วก็สืบสายเลือดของตัวเองแทนราชวงศ์มหิธรปุระของพระเจ้าสุริยวรมันนั่นเองซึ่งทุกคนจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยอาณาจักรขอมจนกลายมาเป็นประเทศกัมพูชาแล้วเนี่ยก็เผชิญความวุ่นวายหลายอย่างค่ะทั้งตกเป็นอาณานิคมของหลายๆประเทศการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะภัยธรรมชาติต่างๆเนาะก็เกิดขึ้นกับประเทศกัมพูชานะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะค่ะสำหรับเรื่องราวของคำสาปวรมันเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะคะแล้วทุกคนเชื่อว่าคำสาปวรมันเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะคะก็สามารถใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันได้เนาะถ้าใครมีข้อมูลที่มากกว่านี้นะคะหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาอธิบายให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังเนี่ยได้อ่านได้ดูกันละกันเนาะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ